Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Bonus Health ครับ
Bonus Health ค่ะสุขภาพดีคือรางวัลชีวิตค่ะ
ก็จะกลับมาพบกับเรา2คนนะครับ ผมต้องวิษณุคงสำรวยครับ
ค่ะและเต้เต้ครองขวัญพันธ์สุรินทร์ค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยรายการ
ครับ
Bonus Health นะคะก็คือเป็นเทปแรกของเรา2คนนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยทางรายการของเราเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้ถึงในเรื่องของสุขภาพต่างๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกนะคะก็คือจะนำความรู้ข่าวสารค่ะข้อมูลดีๆนะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ
ครับ ครับแล้วปกติน้องเต้นี่ชอบออกกำลังกายบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยมีเวลานะพี่ต้องเรียนด้วยทำงานด้วยเนาะ
อืม เนาะซึ่งคนกรุงเทพหลายๆคนพี่ก็เชื่อว่าหลายคนมักจะไม่ค่อยมีเวลามาออกกำลังกายกันนะครับนี่แหละรายการของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางนะครับที่มีเรื่องราวของสุขภาพมาฝากกันนะครับรวมถึงว่าอาจจะมีในบางช่วงของเราจะมีเรื่องของท่ากายบริหารมาฝากกันด้วยเพื่อที่คนกรุงเทพนะครับคนที่มีเวลาน้อยๆเนี่ยจะได้มาชมแล้วก็จะนำไปปฏิบัติกันได้ง่ายๆนะครับสำหรับ3ช่วงของรายการเราที่เรานำมาฝากกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีสาระความรู้เหมาะกับคนกรุงเทพทุกๆคนเลยนะครับก็จะเป็นช่วงแรกนะครับจะเป็นข่าวสารครับจากทางกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับเกี่ยวกับทางด้านของสำนักอนามัยในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับโรงพยาบาลต่างๆในสังกัดของกรุงเทพมหานครก็จะมีเรื่องราวข่าวสารประชาสัมพันธ์มาฝากกันนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและในช่วงที่2นะคะก็คือจะเป็นในช่วงที่เราเนี่ยได้ไปพูดคุยนะคะกับผู้รู้หรือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอจากทางโรงพยาบาลหรือว่าทางสำนักการแพทย์นะคะสำนักอนามัยหรือว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลของสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะในช่วงนี้ค่ะเราก็จะไปพูดคุยกับคุณหมอในเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะว่าสาเหตุของโรคเกิดขึ้นอย่างไรวิธีการป้องกันอย่างไรรวมไปถึงนะคะวิธีการรักษาเป็นอย่างไรด้วยนะคะวันนี้จะเป็นโรคอะไรต้องขออุบไว้ก่อนไว้ติดตามกันค่ะ
ครับ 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 ซึ่งคุณหมอก็จะมีวิธีการแนะนำมาฝากกันนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นโรคที่เรานำมาฝากกันก็จะได้นำไปปฏิบัติตัวกันได้อย่างถูกต้องรวมถึงคนที่มีญาตินะครับที่เข้าข่ายเป็นโรคที่เรานำมาแนะนำกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และในช่วงสุดท้ายครับจะเป็น ช่วงที่เรานั้นจะมีเรื่องของท่ากายบริหารอาจเป็นท่าออกกำลังกายหรือว่าในบางสัปดาห์เนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมไปหาสถานที่ออกกำลังกายกันนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยแหละครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมีท่ากายบริหารอะไรมาฝากกันเนี่ยต้องติดตามกันนะครับซึ่งเมื่อพูดกันแบบนี้3ช่วงคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพกันไม่ออกนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับไปดูตัวอย่างของรายการเราในวันนี้กันก่อนเลยครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ สำหรับชนิดที่2นะคะพี่ต้องก็คือเป็นชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินนะคะซึ่งชนิดนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยพบมากกว่า 95% เลยนะคะซึ่งมักจะมีความรุนแรงน้อยค่ะพบได้บ่อยนะคะในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปค่ะพี่ต้องนะคะมีอัตราการป่วยที่เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนอายุค่ะแล้วก็มักที่จะพบในผู้หญิงด้วยโดยเฉพาะนะคะมากกว่าผู้ชายเบาหวานชนิดที่2นะคะผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะไม่มี
ครับ
นะครับ คนไข้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีกับน้อยกว่า 50 ปีเนี่ยจะพบว่าคนไข้เป็นงูสวัดในกลุ่มมากกว่าอายุมากกว่า 50 ปีมากกว่านะครับ อันดับ 2 ก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ โดยเฉพาะ ภาวะ
ท่า Warrior 2 แล้ว transition ไปที่ท่า Ardha Chandrasana หรือว่า Half Moon กันเลยนะคะ ก่อนอื่นยืนในท่า Warrior 2 ก่อนเลยค่ะ ปลายเท้าด้านหน้าชี้ไป 90 องศา ผ่อนคลายปลายนิ้วออกเล็กน้อย ยกปลายนิ้วขึ้นได้นิดนึง กดไปที่สันของเท้าทั้งหน้าและหลัง ในส่วนทางด้านหลังของเท้าให้กดไปที่สัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้นะคะต้องบอกว่าน่าติดตามชมทั้ง3ช่วงรายการเลยนะคะไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงแรกเลยนะคะซึ่งในช่วงแรกของเราวันนี้เนี่ยก็คือนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะไปดูเรื่องแรกเลยพี่ต้องวันนี้น้องเต้เอามาฝากกันในเรื่องของเบาหวานเรื้อรังนะคะเสี่ยงโรคหัวใจสูงนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะกินอาหารให้ครบ5หมู่มันออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็อาจที่จะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ด้วย
ครับ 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 ใช่ครับซึ่งโรคเบาหวานนี่นะครับถือว่าเป็นโรคที่ฮอตฮิตเลยนะสำหรับคนกรุงเทพรวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับนิยมเป็นกันนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเบาหวานเนี่ยถือได้ว่าเป็นโรคที่เป็นกรรมพันธุ์นะครับถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวเราเป็นเนี่ย
อา ค่ะ อืม
คนรุ่นต่อๆไปก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องมาคอยดูการสังเกตอาการกันนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่
ค่ะ
บางคนเนี่ยชอบกินอาหารหวานๆนะครับก็อาจจะส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานได้นะครับแน่นอนว่าพอเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้เป็นโรคอื่นๆตามมาด้วยอย่างที่น้องเต้บอกนะครับว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะซึ่งทางนายแพทย์สุพรรณศรีธรรมานะคะอธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยค่ะเขาได้กล่าวว่าปัจจุบันนะคะโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เรื้อรังเลยนะคะซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยอีกหนึ่งปัญหาเลยก็ว่าได้นะคะโรคนี้เนี่ยเกิดจากความผิดปกติของร่างกายนะคะที่ว่าไม่สามารถใช้น้ำตาลได้ตามปกตินั่นเองนะคะทำให้ระดับในน้ำตาลค่ะพี่ต้องนะคะในกระแสเลือดเนี่ยสูงขึ้นนะคะแล้วก็ถูกขับออกมาทางปัสสาวะเนี่ยเนื่องจากว่านะคะร่างกายเนี่ยขาดฮอร์โมนอินซูลินนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อมีระดับน้ำตาลค่ะในเลือดสูงเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะคะจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเสื่อมแล้วก็เสียหายได้ค่ะซึ่งโรคเบาหวานนะคะก็แบ่งเป็น
ครับ
2 ชนิดค่ะ คือ1นะคะชนิดที่ต้องพึ่งอินซูลินค่ะ เป็นเบาหวานนะคะชนิดที่พบได้น้อยค่ะ แต่มีความรุนแรงแล้วก็อันตรายสูงมากเลยนะคะ
ครับ
พบได้ในเด็กและวัยรุ่นค่ะคุณผู้ชมนะคะที่อายุน้อยกว่า 25 ปีค่ะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะเขาก็ค้นพบนะคะว่า น้อยกว่า 5% ของประชากรค่ะในเรื่องของที่เป็นโรคเบาหวานที่จะต้องชนิดที่พึ่งอินซูลินเนี่ยพบได้น้อยกว่า
อืม
5% ของในประเทศไทยนะคะ ค่ะและสำหรับชนิดที่2นะคะพี่ต้องก็คือเป็นชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินนะคะซึ่งชนิดนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยพบมากกว่า 95% เลยนะคะซึ่งมักจะมีความรุนแรงน้อยค่ะพบได้บ่อยนะคะในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปค่ะพี่ต้องนะคะมีอัตราการป่วยที่เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนอายุค่ะแล้วก็มักที่จะพบในผู้หญิงด้วยโดยเฉพาะนะคะมากกว่าผู้ชายเบาหวานชนิดที่2นะคะผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะไม่มีอาการแสดงออกนะคะของโรคเลยหรืออาจจะมีอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปจนถึงขั้นแสดงอาการรุนแรงหรือว่าหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ
ครับ อืม ซึ่งพี่จะบอกว่าตัวพี่เองเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคเบาหวานทั้งสองชนิดนี้นะครับซึ่งในครอบครัวเนี่ยมีคนเป็นนั่นคืออย่างชนิดแรกนะครับชนิดที่ต้องพึ่งอินซูลินนะครับอันนี้คุณยายเป็นแน่นอนว่าชนิดต้องพึ่งอินซูลินเนี่ยเราจะต้องฉีดอินซูลินเข้าร่างกายทุกวันนะครับที่
อ่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
จำเป็นต้องฉีดทุกวันเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเมื่อ คนที่เป็นเบาหวานชนิดนี้นะครับจะมีระดับน้ำตาลในร่างกายเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะใช่
แน่นอนว่าก็ถูกขับออกมาจากทางปัสสาวะนั่นเองนะครับเมื่อมีระดับที่สูงเกินไปก็จะถูกขับออกมาสังเกตได้อย่างไรว่าคน ที่เป็นโรคนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นเบาหวานเนื่องจากว่าปัสสาวะของเราเนี่ยนะครับจะมีรสชาติที่หวานอาจจะมีมดมาตอมดมหรือว่ากินได้อันนี้จะสังเกตเห็นได้เลย
อา อืม โอ้โฮค่ะ
นะครับเมื่อร่างกายได้ขับปัสสาวะออกมาก็จะเอาน้ำตาลออกมาด้วยทำให้ร่างกายนั้นจะมีน้ำตาลที่ลดลงเลยต้องฉีดอินซูลินเข้าไปทุกวันเพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้สมดุลนะครับนอกจากนี้ก็ต้องคนที่เป็นเบาหวานจะต้องมีการพกลูกอมหรือว่าต้องดื่มน้ำหวานเป็นระยะระยะด้วยเนื่องจากว่าอาจจะเกิดอาการเขาเรียกว่าหน้ามืดได้เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยขาดน้ำตาลที่ขับออกมาจากทางปัสสาวะถือว่าในคนที่เป็นเบาหวานที่ต้องพึ่งอินซูลินตรงนี้ถือว่าค่อนข้างหนักนะต้องดูแลมากเป็นพิเศษส่วนอีกชนิดหนึ่งคืออันนี้คุณพ่อเป็นเลยที่ไม่ต้องพึ่งระดับอินซูลินแต่ต้องมีการควบคุมในเรื่องของการรับประทานอาหาร
อื ม ค่ะ อ้าว อื ม อืม ค่ะ อืม
คือไม่ต้องอย่าให้ทานหวานมากจนเกินไปนะครับเนื่องจากตรงนี้ไปตรวจเช็คได้เวลาไปหาหมอทีหมอก็จะตรวจเลือดว่าระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยังไงบ้างอะไรตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งในอย่างที่เต้บอกแหละว่าคนที่เป็นเบาหวานที่ต้องพึ่งอินซูลินจะมีปริมาณที่น้อยแต่คนที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินตรงนี้จะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะก็ต้องใครมีคนใกล้ตัวเป็นก็ต้องดูแลรักษาหรือว่าต้องสังเกตอาการกันอย่างใกล้ชิดด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อานะแต่คนสงสัยว่าอ้าวเป็นเบาหวานแต่ว่าทำไมถึงพกลูกอมที่พี่ต้องบอกเพราะว่า
อืม ก็อย่างที่พี่บอกว่า เราคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะถูกขับน้ำตาลในร่างกายหรือว่าในเลือดที่มากจนเกินไปใช่ไหมก็ต้องถูกขับออกมากับปัสสาวะนั่นแหละก็จะถือพอถูกขับออกมามากจนเกินไปก็จะทำให้ร่างกายขาดน้ำตาลคนเป็นเบาหวานจะฉี่บ่อย
อา ค่ะ อืม อา อาค่ะ
นี่แหละสังเกตง่ายคือคนที่เป็นเบาหวานน่ะจะฉี่บ่อยลองสังเกตดูถ้าเกิดฉี่บ่อยเนี่ยเป็นเบาหวานหรือเปล่า
อ๋ออืม <laughs> ไม่เป็นไม่เป็น
พอฉี่บ่อยๆใช่ไหมน้ำตาลก็ถูกขับออกมามากจนเกินไปไงนั่นแหละทำให้น้ำตาลในร่างกายลดลง
อาค่ะ อา
ก็จะเกิดอาการหน้ามืดหรือว่าวิงเวียนบางครั้งอาจเป็นลมได้นั่นเองนะครับก็ต้องมีการพกลูกอมติดตัวตลอดเวลาเมื่อรู้สึกว่าเอ้ยจะเป็นลมแล้วก็ต้อง
อืม
กินลูกอมเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดเข้าไป
ค่ะ
นั่นเอง
นะคะซึ่งจากข้อมูลเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ 70 ถึง
ครับ
110 เลยนะคะหรือใกล้เคียงมากที่สุดค่ะด้วยการปฏิบัติตนก็คือรับประทานอาหารนะคะให้พอดีแล้วก็เว้นระยะห่างของอาหารแต่ละมื้อให้นานด้วยงดเว้นอาหารประเภทหวานๆนะคะหลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานด้วยค่ะแล้วก็อาหารประเภทแป้งและไขมันรวมทั้งไขมันจากกะทิเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาหารเนี่ยหลายๆอาหารไทยหลายๆอย่างเนี่ยต้องมีกะทิปนด้วยไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานพะแนงอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ต้อง
อืม ใช่ รวมถึงอาหารแล้วก็ขนมด้วยนะขนมหวานของไทยนี่หวานจริงๆไม่ว่าจะเป็นกะทินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล
อา อืมใช
อย่างที่เรารู้จักกันอย่างเช่นอะไรทองหยิบทองหยอดฝอยทองหวานแล้วหวานอีกหวานหวานในตัวเนื้อขนมแล้วยังหวานในตั่วน้ำเชื่อมอีก
่ อา เออ ใช ใช่
ท่านแหละคือปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้คนไทยมักจะเป็นโรคเบาหวานกันได้ง่ายนั่นเองครับ
ค่ะซึ่งก็ต้องควบคุมน้ำหนักนะคะให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่พี่ต้องบอกนะคะที่ทางข้อมูลได้บอกมาก็คือเขาบอกว่าควรพกลูกอมด้วย
อืม
เพื่อไว้กันนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมีอาการวูบหน้ามืดหรือว่าช็อกไปได้ก็ต้องควรพกลูกอมเพื่อให้ระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ใน
ครับ ระดับที่สมดุล
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยข้อนี้เนี่ยหลายคนพลาดไม่ได้คนที่ไม่ได้ป่วยเบาหวานนะคะคนเราปกติเนี่ยก็ต้องหมั่นออกกำลังกายเนาะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณหมอก็บอกมาด้วยนะคะว่าควรงดบุหรี่แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวเนี่ยตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วยก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจได้ผู้ป่วยเนี่ยก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะ
อืม ครับ ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญเลยในเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่
รับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะครับเน้นที่ผักผลไม้เป็นสำคัญนะครับหลีกเลี่ยงอาหารหวานแล้วก็อาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลพวกนี้นะครับถือว่าเป็นหลักพื้นฐานสำคัญที่คนไทยหรือว่าคนเราทุกคนเนี่ยสามารถปฏิบัติกันได้ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคอะไรก็ตามหรือว่ายังไม่เป็นโรคอะไรก็ตามนะถ้าเกิดปฏิบัติได้ตามนี้ก็จะถือว่าจะช่วยเป็นการชะลอการเกิดโรคต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อา ใช่ อา ใช่ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากทางไทยรัฐด้วยค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของพี่กันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากประชาสัมพันธ์กันนะครับสำหรับทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับเขาได้มีการเปิดบริการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับจะเห็นได้ว่าทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะมีศูนย์บริการเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับรวมถึงสาธารณสุขเนี่ยที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณกรุงเทพมหานครเลยนะครับแต่ที่ศูนย์นี้เขาเปิดมาใหม่นะครับเป็นศูนย์สุขภาพศูนย์บริการสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
48 นาควัชระอุทิศนั่นเองนะครับโดยที่นี่เขาจะเน้นนะครับในการดูแลเรื่องราวของสุขภาพของผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะครับเนื่องจากว่าเราก็จะเห็นว่าหลายๆครอบครัวก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะครับแน่นอนว่าผู้สูงอายุเมื่อแก่ตัวไปเนี่ยจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากสภาพร่างกายรวมถึงทางสภาพจิตใจก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่บ้านไงไม่มีอะไรทำก็บางทีก็รู้สึกเหงาว้าเหวบางทีลูกหลานก็ไม่อ่ยู่ไปทำงานกันก็บางทีอยู่กับหมาอยู่กับแมว
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช อา อา ใช
ก็เหงาบ้างนะครับที่ศูนย์แห่งนี้เขามีบริการทุกด้านไว้รองรับนะครับผู้สูงอายุเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพนะครับด้านกายด้านจิตใจด้านสมองรวมถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของคุณค่าด้วยนะครับโดยศูนย์บริการสาธารณสุข
่ อืม
48 นาควัชระอุทิศครับก็เปิดให้บริการในเรื่องของการส่งเสริมและก็ฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุแบบครบวงจรครับโดยทางทีมสหวิชาชีพซึ่งศูนย์บริการแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณของถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือครับแขวงหนองแขมเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับก็เปิดให้บริการกันทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในวันและก็เวลาราชการตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาครับก็จะมี 4 กิจกรรมที่ช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพของผู้สูงอายุครับไม่ว่าจะเป็นด้านแรกนะครับในเรื่องของด้านกายนะครับจะเป็นการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูด้วยเทคนิคทางกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็การออกกำลังกายตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจากว่าผู้สูงอายุแน่นอนว่าเมื่อแก่ตัวไปร่างกายเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงบางทีแขน่ขาไม่มีแรงเนี่ยที่นี่ก็เขาจะมีในเรื่องของการบำบัดนะครับสุขภาพร่างกายกันด้วยก็จะ
อา ใช ค่ะ
ใช้วิธีการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ช่วยการฝึกบำบัดให้สามารถที่จะ เดินเหินได้สะดวกคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องของด้านจิตใจครับที่นี่เขามีการกิจกรรมสร้างสุขด้วยธรรมะนั่นเองนะครับก็ใช้ธรรมะเป็น
ค่ะ อา
ส่วนช่วยนะครับเนื่องจากผู้สูงอายุตรงนี้ครับก็จะอย่างที่เราทราบกันว่าอยู่บ้านเฉยๆอาจจะเหงามีอาการซึมเศร้า
ใช่ อืม
ร่วมขึ้นด้วยได้ตรงนี้ก็ที่นี่เขาจะใช้เรื่องราวของธรรมะเนี่ยมาเป็นตัวในการบำบัดจิตใจนะครับต่อมาครับในด้านของสมองครับที่นี่เขาจะมีการฝึกควบคุมร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของการนันทนาการเพื่อการฝึกสมองก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ผู้สูงอายุได้ทำกันเป็นการพัฒนาสมองให้สมองนั้นมีการคิดนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าใช้สมองสมองจะได้ไม่เสื่อมนั่นเองนะครับก็ช่วยกันได้ต่อมาในเรื่องของด้านกิจกรรมส่งเสริมคุณค่าครับที่นี่เขาจะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆนะครับรวมถึงเป็นจิตอาสานะครับให้ผู้สูงอายุนั้นร่วมกันเป็นจิตอาสาแล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องของอาชีพด้วย
ใช่ ใช่ อา
จะได้นำไปใช้ในเวลาว่างเมื่ออยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำก็
อืม
มีการฝึกอาชีพง่ายๆนะครับนำมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันเป็นการสร้างรายได้ให้กับทางครอบครัวด้วยก็ถือว่า
ใช่ ต้องบอกว่ามีกิจกรรมแบบนี้เนาะก็หายเหงากันไปได้เนาะคนแก่ที่อยู่บ้าน
ครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นการมารวมตัวกันของผู้สูงอายุที่นี่ก็ได้นะจะได้มีการ
ค่ะ
สร้างสัมพันธไมตรีกับคนอื่นๆในก็มีเกิดการมีสังคมเกิดขึ้นมีเพื่อนเกิ่ดขึ้นก็จะได้ไม่เหงานะครับก็ร่วมกันทำกิจกรรมในทุกๆด้านนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับเป็นศูนย์บริการสาธารณสุข
อืม อาใช ค่ะ
48 นาควัชระอุทิศนะครับซึ่งที่นี่ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นสนใจนะครับหรือว่าผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสนใจอยากจะมาเข้าร่วมนะครับในที่ศูนย์แห่งนี้มา บำบัดร่างกายจิตใจสมองกันรวมถึงมาฝึกอาชีพกันที่นี่ก็สามารถเข้ามาสอบถามในรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ศูนย์บริการสาธารณสุข
ค่ะ
48 นาควัชระอุทิศนะครับสามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 02 421 2147-9 ต่อ 205 นั่นเองนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวของสุขภาพสามารถเข้าไปดูในทางเว็บไซต์หรือว่าทาง
ค่ะ
Facebook ของทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครได้ก็ search หากันได้เลยนะครับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครที่นี่เขาก็จะมีศูนย์บริการเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็สามารถที่จะเดินทางไปในศูนย์ต่างๆตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ
อา ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถไปกันได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 48 นะคะนาควัชราอุทิศค่ะโทรศัพท์ 02 ค่ะ 421 2147-9 ต่อ 205 นั่นเองค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลประชาสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ด้วยจากทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในช่วงแรกของเราในวันนี้นะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากนะครับโดยเฉพาะวันนี้เน้นไปที่เรื่องของผู้สูงอายุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์บริการที่เปิดขึ้นมาใหม่นะครับให้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะรวมถึงเรื่องของโรคเบาหวานนี่ก็เน้นย้ำไปที่ผู้สูงอายุจะเป็นกันเยอะด้วยนะครับและในสำหรับช่วงหน้านะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณหมอกันครับถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่คนกรุงเทพนิยมมักจะเป็นกันเนี่ยนะครับ
อาใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะ อา ค่ะ
ช่วงหน้าโรคที่เราจะมาคุยกันถือว่าเป็นโรคที่หลายๆคนเนี่ยก็เคยจะเป็นกันนะครับถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียวนะครับจะเป็นโรคอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปการรักษางูสวัดด้วยการใช้ยาต้านไวรัสเนี่ยนะครับ มักจะอยู่ในช่วงระยะเวลา 7-10 วันนะครับ แต่ว่ายกเว้นผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับในผู้ป่วยกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยเราอาจจะต้องยืดระยะเวลาในการรักษาโรคงูสวัดออกไปนะครับก็ตั้งแต่ 7-21 วันนะครับก็คือระยะเวลา 1-3 อาทิตย์นะครับแล้วแต่ว่าโรคจะสงบเมื่อไหร่ นะครับสำหรับผู้ป่วยงูสวัดนะครับที่อาจจะต้องจำเป็นต้องรับคนไข้นะครับไว้ในโรงพยาบาลนะครับก็คือผู้ป่วยที่มีงูสวัดแล้วลามไปบริเวณตานะครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.